อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผมก็ ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็คือต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงที่สามนะครับของการพาทำแบบฝึกหัด นะครับในเทอมที่สองนะครับเมื่อตะกี้นักเรียนได้กลับไปดู แนวคิดนะครับของนะครับสสวทมาแล้วนะครับ ซึ่งสสวทเขามีแนวคิดรวมมาเลยนะครับ ก็นักเรียนต้องไป ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นคลิปของวันที่หนึ่งอะไรนะครับ ก็วันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง นะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ในวิธีการทำแบบฝึก การเทียบบัญญัติยางอีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้จะง่ายกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับ วันนี้ง่ายกว่าเมื่อวานเยอะเลย เป็นแบบแบบไหนเรามาดูกันนะครับอ่ะเราไปเตรียมตัวเจอกันได้เลยครับ อ่านักเรียนจำได้ไหมเมื่อวานเราทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง หรือชั่วโมงที่แล้วเราทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง ชั่วโมงนี้เราก็จะทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง แต่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ โจทย์จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูหน้าที่ห้านะครับ เน้นหน้าที่ห้านะ หน้าที่ห้า นะครับอ่าใครตามไม่ทันคุณครูขอเน้นนะ หน้าที่ห้านะครับ หน้าที่ห้า นะครับ ข้อที่สามนะครับเขาบอกว่านะครับ วันดีซื้อสมุดเก้าเล่ม ราคาเล่มละยี่สิบห้าบาท วันดีจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นะครับ จริงๆแล้วข้อนี้ง่ายมาก ครูเชื่อว่าอันนี้ปสามก็น่าจะทำได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าราคาเล่มละยี่สิบห้าบาท คือหนึ่งเล่มยี่สิบห้าบาท ถ้าเก้าเล่ม จะกี่บาท โอ้โห สบายมากเลย อันนี้ใครเก่งจะรู้แล้วว่ามันเป็นวิธีการ คูณใช่ไหมครับ อ่า แต่เราจะแสดงวิธีทำนะครับ อ่าเราเริ่มเลย วิธีทำนะครับ อ้าวเริ่มที่ แต่คราวนี้คุณครูจะขอเขียนโจทย์สลับกันหน่อย การเขียนโจทย์สามารถสลับกันได้นะครับ ครูจะเขียนโจทย์ว่าสมุดราหนึ่งเล่มนะครับหนึ่งเล่ม จริงๆเล่มละก็ได้นะครับหนึ่งเล่มราคายี่สิบห้าบาท เปลี่ยนข้อความหมายจากตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เออหนึ่งเล่มราคายี่สิบห้าบาท แต่ครูขอเปลี่ยนเลขหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่ในการแสดงวิธีทำนะครับ เราจะไม่เขียนตัวเลขซ้อนกันสองอันนะครับครูจะเขียนว่าสมุดหนึ่งเล่มราคายี่สิบห้าบาท วันดีซื้อสมุดเก้าเล่มนะครับ ซื้อสมุด เก้าเล่ม เออ นะครับ วันดีจะต้องจ่ายเงินโอ้อันนี้ง่ายเนาะง่ายกว่าเมื่อวานเยอะเลยใช่ไหมครับเออจะต้องจ่ายเงิน อ่าจ่ายเงิน เออเท่าไหร่อ้าวเราเริ่มเลยครูจะขอเขียนก่อนนะหนึ่งเล่มยี่สิบห้าหมายความว่ายี่สิบห้าเนี่ยคือซื้อหนึ่งเล่มแต่ถ้าจะซื้อเก้าเล่มก็คือ ยี่สิบห้าบวกกันเก้าครั้งแต่การเขียนว่ายี่สิบห้าบวกกันเก้าครั้งเนี่ยก็คือยี่สิบห้าคูณด้วยเก้านั่นเองนะครับ แล้วยี่สิบห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่เราก็ต้องเอาไปทำอะไรครับทดเนาะอ่ะทดใส่กระดาษนะยี่สิบห้าคูณเก้า เก้าคูณห้าได้ สี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่ เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกอีกสี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็คือใส่สองทดสองแต่เก้าไม่มีตัวคูณแล้วชักสองลงมานะครับแสดงว่าคำตอบของเราจะได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้าหน่วยเป็นบาทนะครับหน่วยเป็นบาท แค่นี้เองแล้วก็ตอบ ใครอยากตอบเต็มก็ได้วันดีต้องจ่ายเงิน สองร้อยยี่สิบห้าบาทหรือใครอยากเขียนแค่สองร้อยยี่สิบห้าบาทก็ได้นะครับ แต่ครูขอเขียนเลขให้นักเรียนเข้าใจแปลกๆก่อน ปกติเขียนสองร้อยยี่สิบห้าบาทก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ในการแสดงวิธีทำคำตอบมักจะเขียนเลข ไทยนะครับเขียนสอง สอง ห้าที่เป็นเลขไทยเนาะเออ สองร้อยยี่สิบห้าบาทนั่นเองนะครับ อ่าข้อที่หนึ่งจบข้อที่สามข้อที่สามจบไปในหน้าห้านะครับข้อที่สี่ข้อที่ห้าคุณไม่พาทำเพราะว่าพาทำไปเมื่อวานเนาะโจทย์มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งโอ้ข้อหกในสายตาครูก็โคตรง่ายเลย ขนม กล่องหนึ่งมีแปดชิ้นอารีรัตน์ซื้อขนมเจ็ดกล่องได้กี่ชิ้นแบบเดียวกับข้อสามเมื่อกี้เลยครับ อ่าแบบเดียวกันยังไงอ่าเราก็ต้องมารู้แล้ว หนึ่งกล่องมีแปดชิ้นเจ็ดกล่องก็แสดงว่า แปดชิ้นบวกกันเจ็ดครั้งเนาะก็วิธีการคูณนะครับเราก็เริ่มเลยวิธีทำขนม กล่องหนึ่ง มี แปดชิ้นนะครับ อารีรัตน์ซื้อขนมเจ็ดกล่อง อารีรัตน์ซื้อขนมเจ็ดกล่อง อ่า จะได้ขนมกี่ชิ้นนะครับจะได้ขนมกี่ชิ้นบรรทัดที่สามเลยหรือใครเขียนแค่ได้ขนมกี่ชิ้นก็ได้เนาะ เออบางทีการแต่งคำมันจะทำให้สวยงามขึ้น ได้ขนมเออ กี่ชิ้นนะอ๋อหนึ่งกล่องอ่ะมันมีแปดชิ้นแต่เราอยากซื้อเจ็ดกล่องก็คือแปดบวกกันเจ็ดครั้งก็คือแปดคูณกับ เจ็ดใช่ไหมครับเออก็จะเท่ากับแปด เจ็ดได้ ห้าสิบหกชิ้นนั่นเองนะครับอ่า เราก็ตอบเลยตอบห้าสิบหกชิ้นนะครับ โดยการเขียนเลข ไทยเลยนะเมื่อกี้ที่ครูต้องทำเลขอาราบิกให้ดูนักเรียนจะได้เจอความแตกต่างนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่เขียนเลข คำตอบเขาจะเขียนเลขไทยเนาะจะไม่เขียนเลขอาราบิก ห้าสิบหกชิ้นนะครับในขนมที่เขาได้มาเจ็ดกล่อง อ่า คราวนี้ข้อที่ ข้อที่เจ็ด ให้นักเรียนทำเองแต่นักเรียนต้องแปลให้ออกนะ ดินสอสิบโหลมีกี่แท่งอ๋อหนึ่งโหลอ่ะมันมีสิบสองแท่งสิบโหล ก็เท่าไหร่ครับ สิบสองบวกกันสิบครั้ง ใช่ไหมครับ ก็คือคูณสิบ อ่า คราวนี้ครูจะข้ามไปเลยนะอ่า ครูจะพามาถึงนะครับข้อสองใหญ่เขาบอกว่าเติมคำตอบอ่าเน้นก่อนนะ ข้อที่แรกนะครับครูจะพาทำทีละข้อเลยแต่ว่าไม่ได้พาแสดงวิธีทำนะครับพาคิดนะครับ ต้อยซื้อข้าวสารหกถุงถุงละเท่าๆกัน ได้ข้าวสารทั้งหมดเก้าสิบกิโลกรัม ข้าวสารหนัก ถุงละกี่กิโลกรัมเห็นไหมครับเหมือนชั่วโมงที่แล้วเลย ให้ของนะครับให้ของมาหกถุงเลยทีเดียวให้มาเยอะๆแล้วบอกน้ำหนักมาแต่สุดท้ายอยากรู้แค่ถุงเดียวเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องเป็นวิธีหารใช่ไหมครับ เออ ถ้าเราถ้าสมมุติว่าเขาให้ของมาเยอะๆแล้วถามแค่ของชิ้นเดียวเท่าไหร่เราจะต้องรู้ว่านั่นคือวิธีหารนะครับ อ่าให้มาเก้าสิบโลเลยหกถุงเก้าสิบโลอยากรู้จังหนึ่งถุงเท่าไหร่ก็คืออยากถามแค่ถุงเดียว นะครับให้ของมาเยอะๆแล้วอยากถามแค่ถุงเดียวเอามาเท่าไหร่ก็คือเอาเก้าสิบ หารด้วยหกนะครับวิธีหารนะ อ่า แต่ข้อที่สองนี่ง่ายนะครับข้อที่สองง่ายเขาจะเปรียบเทียบเนาะพื้นที่หนึ่งไร่เท่ากับสี่ร้อยตารางวา แต่ถ้า มัทุรสมีสิบห้าไร่ คิดเป็นกี่ตารางวาอ่ะโอ้อันนี้ง่ายมากเลยสมมตินะครูบอกก่อนอ่ะสมมติขนมหนึ่งชิ้นสองบาท สิบห้าชิ้นกี่บาทก็น่าจะเท่าไหร่ครับหนึ่งชิ้นสองบาทสิบห้าชิ้นก็สามสิบ เอาสองไปทำอะไรกับสิบห้าได้สามสิบอ่ะเอาไปคูณข้อนี้ก็เหมือนกันให้ของหนึ่งอย่างมาแล้วถามของหลายๆอย่าง ส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นวิธีคูณนะครับ อ่านี่คือวิธีคูณนะ อ่า ข้อที่สามนะครับข้อที่สามอาจจะยากหน่อยนะครับข้อที่สาม ครูจะแนะนำให้นะครับแต่มันจะซ้ำซ้อนเนาะน้ำหนึ่งขวด มีปริมาณ ศูนย์จุดห้า ลิตรหรือเรียกว่าครึ่งลิตรถ้าน้ำห้าโหลมีปริมาณ กี่ลิตรอ้าวหนึ่งโหลสิบสองขวด ห้าโหลก็สิบสอง บวกกันห้าครั้งก็คือสิบสองคูณห้าก็น่าจะครูบอกก่อนนะจะมีทั้งหมดหกสิบขวด จะมีทั้งหมดหกสิบขวด หนึ่งขวดมีครึ่งลิตร หกสิบขวดจะมีกี่ลิตรคิดเอาเองนะครับคิดเอาเอง อ่าข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่ ออนอุมานะครับออนอุมานะครับ รับจ้างทำงานยี่สิบสี่วันนะครับออนอุมารับจ้างทำงานยี่สิบสี่วันได้ค่าแรง แปดพันสองร้อยแปดสิบ บาท ออนอุมาได้รับค่าจ้างเฉลี่ยวันละเท่าไหร่เท่าไหร่หมายความว่าหนึ่งวันเนี่ยออนอุมาจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ แต่เขาบอกแล้ว ยี่สิบสี่วันได้ค่าจ้าง แปดพัน กว่าบาท หนึ่งวันจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่เห็นไหมครับให้ของเยอะๆมาแล้วก็บอกราคามาแล้วสุดท้ายอยากถามแค่ของแค่ชิ้นเดียวอันนี้จะเป็นวิธีหารนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการออสอนเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่านักเรียนจะทำได้นะครับแล้วก็คุณครูก็คงไม่ให้ทำทุกข้อเนาะคุณครูจะบอกในไลน์ว่าให้ทำข้อไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ